โอเคเปิดไลฟ์เนี่ยฝนตกทุกรอบเลย โอ้โหตกหนักนะ โดยชะตากรรมหรืออะไรก็ตาม เปิดไลฟ์ทีไร บันเทิงทุกรอบ เป็นไง แก้ไขเสียงแป๊บ โอเค อะไรใช่ซึ่งวันนี้มันคือ มันคือ part สุดท้ายแล้วนั่นเอง ใช่ เราเดินทางกันมาถึง part สุดท้ายแล้วกับ โปรเจกต์ที่จะยะที่ยาวนานจะจัดเลย โปรเจกต์ live stream ที่ ใช่ถือว่ายาวนานแหละเออ ใช่แล้วก็ในตอนนี้ใช่ผมได้ทำการ อัปเกรดตัวเองให้เป็นระดับสุดท้ายเนี่ย การทำ เนี่ยค่ายมทูตเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ อันนี้ก็ครบหมดแล้วใช่ไหม ไม่เหลือห้องสมุด แต่ก็ช่างมันแล้วกัน นี่ประชาประชาชนเรามีประมาณนี้ ภาษีห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเราจะพาไปเราไปทัวร์ดีกว่า ใช่ มันต้องถามทำไม texture pack มันดูโง่ๆแบบนี้ขี้เกียจหาใหม่ คือผมขี้เกียจหา texture pack กันเดิมมันหามันหายไปเลยอะ โอ้โหแล้วฝนตกที่คือโหดร้ายมากนี่ครับ เรามีมรกตกันประมาณนี้เลย มีหนึ่งสองสามสี่สี่กอกับอีกห้าสิบเมตร แล้ว item ผมผมก็หายไปโคตรเยอะเลยคือคือผมไป remod ไว้ คือเหตุเกิดจากการที่ผมไป remod เนี่ยก็เลยแบบมันก็เลยไม่มีเลย mod มันก็หายไปหมดเลย ใช่วันนี้เราจะแบบพาไปทัวร์ในจุดต่างๆถ้าไหว อย่างแรกจะทำไงฝนหยุดตกนะ ซึ่งตอนแรกคือมันมีโครงการโคตรจะเยอะเลยที่ผมคิดไว้แต่ ใช่ มันจุดวาร์ปเราหายไปแล้ว เนี่ยตรงตรงนี้มันจะมีแท่นวาร์ปอยู่ตรงเนี้ย แต่มันหายไปแล้วอ่ะมันไม่เหลือแล้ว ใครไม่ใครขาดตากับพวกกราฟิกก็ขอประทานอภัยด้วย โอเคมีอาหาร แล้วเนี่ยเศษ netherite อือหือฝนตกโคตรหนัก จะทำยังไงให้ฝนตกเว้ยปัญหามันอยู่ตรงนี้ ลงเหมืองไม่เลย พาสุดท้ายไปพาลงเหมือง เออ ทำไงได้ฝนมันตก อืม เมื่อพูดถึงพอลง texture pack เหมืองก็ดูดีขึ้นเลย คือปีกมันหายไปเลยเว้ยผมใส่ mod ซ้อนไว้ เป็น mod ซ้อนแบบซ้อนช่องเก็บของเพื่อนเนี่ย บล็อกอะไรคือบล็อกอะไรเราไม่รู้ อันนี้คือไฟแช็กให้ทาย อันนี้ยังเหมือนเดิมแต่นี่ของแบบดั้งเดิมเปลี่ยนไปหมด หาอะไรข้ามเวลาก่อนแป๊บนึง เพราะฝนมันหยุดตกนี่ไล่ทีไรฝนตกทุกรอบเลย ไม่ในเกมก็ชีวิตจริงไงมีแค่สองอย่าง อืม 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 ไป part สุดท้ายทำอะไรเดี๋ยว คือเราสำเร็จทุกอย่างหมดแล้ว ที่เป็น <coughs> อันนี้ไม่ทำมัน ขอข้ามอันนี้ เราเน้นใน quest นี้ไว้ เนื้อหาหลักของเน้นซึ่ง ผมงงอยู่อันนี้คืออะไรผมมอบของขวัญอะไรที่ตีมันมีอะไรบ้างวะ อืม โอ้โหคนไม่ไม่นอนต้องนอนอย่างเดียว แต่ผมอาจจะทำเป็นเนื้อเรื่องได้เออมีเนื้อเรื่องแทรกเข้ามา เออเดี๋ยวทำเนื้อเรื่องแทรกเข้ามาได้ดีกว่า นอนก่อนอันดับแรกนอนก่อน ฝนจงหยุด ใช่แล้วผมก็มีหมายโบ้สองตัว อัปเดตกันหน่อย ไปเลย ซึ่งในอันนี้คือเราจะทำเป็นเนื้อเรื่องว่าอย่างเงี้ยมันต้องมีเนื้อเรื่องมันมี story ว่าเราจะหายไปจากเมืองนี้ยังไง อืม ไม่ คือ คิดเนื้อเรื่องปั๊บ เนี่ยเราแบบจะมอบยศถาบรรดาศักดิ์ไปเออ ใช่ ใช่คุณจะเห็น skin นี้ในแค่ปีนี้เท่านั้นแหละ คือใช่แล้วผมอาจจะมาแอบ spoil นิดนึงด้วยว่าเราจะทำการเปลี่ยนแปลงทั้งปกแล้วก็แบบ คือเราจะเปลี่ยนแปลง หลักๆของช่องก็คือปกช่องเลย เปลี่ยนแปลงปก เอามาเปลี่ยน ทิ้งเลยทุบแล้วโอเคสี่ชิ้น เอาเงาเราโอเคนึกว่าบล็อกโอเคเราจะเปลี่ยนไปทั้งปกช่อง รวมถึงตัวละ รวมถึง character skin นะ ซึ่งใช่แล้วถ้าคุณจำได้ว่าถ้าถ้าเกมไหนที่มีระบบแต่งตัวผมจะแต่งตัวเป็นแบบเวอร์ชันใส่ชุดสูทใช่ไหม คือไม่อันนี้ผมจะเปลี่ยนนะ คือผมจะเปลี่ยนรูปแบบการแต่งตัวใหม่คือเปลี่ยน character ใหม่ทั้งหมดเลย คือในแต่ละปีผมจะเปลี่ยนเลยอย่างเช่นปีปีก่อนนู้นก็จะเป็น character เป็นชุดนักเรียน แล้วก็ของปีนี้ผมก็ใส่เป็นชุดสูทเนี่ย ซึ่งในปีต่อไปใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็เห็นเนี่ยในคลิปส่งท้ายวันส่งท้ายปีเดี๋ยวมันจะเป็น live stream พิเศษ